สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายปนก็แม่ง มาเล่นเกมไหมครับเช่นเคย อี พี เจ็ดแล้ว โอ้ก็เรามาพบกันอีกแล้วสวัสดีน้องวัว มากินอาหารของโปรดของเรา มาก่อนนะ นี่ ปลูกต้นไม้ก่อนแล้วเราจะมาทำฟาร์ม sugar cane เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์ม sugar cane นะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง ให้อาหารสัตว์ก่อนนะครับอ่า ตอนนี้อาหารเราไม่ค่อยมีแล้วนะครับอาหารของสัตว์นะครับยังมีอยู่ ยังมีอยู่นะครับ จิบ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 เออเอาไปเลย โอเคมาน้องวัวมา ใครอยากกินมานี่อ่ะ สองสาม สี่ หก อ่า กินไปเลยคุณวัว เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับ คือฟาร์มอ้อยอเนกประสงค์ เรามีอุปกรณ์ไปแล้วอ่า ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เราก็มี slab ไว้นะครับเราเอาไปทำ slab ไว้ด้วย เราต้องการไม้นะครับ อ่าเราต้องมีไม้ไว้นะครับอ่า กล่องนี้มีไม้หรือเปล่า จะเอาไปทำ slab ไหนนายหมดแล้วเหรอไม้เรา sugar cane มา แล้วถังน้ำ ทางน้ำบริสุทธิ์ อ่า นี่ถังน้ำก็เก็บไว้เราจะมาปลูกกันนะครับจะได้เป็นที่ดีนะครับก็ตอนนี้ก็โอ้โหหญ้าไม่โตเลยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน เสียงอะไรขออภัยด้วย อ่า นี่เดี๋ยวเราเอาน้ำซินิตี้ตรงนี้เราเอาตรงนี้ด้วยอ่ะ เก็บมา สุดยอดเลยนะครับดูนะครับผู้ชม ว่าเยอะไหม นี่นะครับ ก็มันกำลังจะโตนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บได้ง่ายๆได้สนุก เราจะมาปลูกตรงนี้กันนะครับอ่า อ่า เราจะขุดจากตรงนี้ อ่าตรงไหนอะ เดี๋ยวสิมันเปลืองเกินไป ถ้าเราทำตรงนี้ หนึ่งสอง ตรงนี้ก็พอแล้วเพื่อเฮ้ย มาจากไหน คุณ โอ้นี่อะไรนี่ โอ้โห สุดยอดเลย creeper คุณ ขนาดวางทดสุดกำลัง เดี๋ยวเราทำยังไงดีอะ ถ้าเราขุดตรงนี้เราวางได้สอง ขุดตรงนี้ วางได้สองโอเคทำแบบนี้เลยดีกว่า เราขุดกันก่อน คือประมาณไหนดี อาจจะบริเวณนี้ก็พอนะครับแล้วก็ ที่สอง เราทำขนาดเท่านี้ไปก่อนนะครับ ค่อยขยายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำซินิตี้ไว้ก่อนนะครับผู้ชมอ่าน้ำซินิตี้เดี๋ยวเราไปเอาน้ำซินิตี้มาก่อนจากตรงนี้ รอให้แครอทโตนะครับ อ่า มาแล้วมาน้ำซินิตี้ โหข้าวกำลังโตดีเลย อ่าปึ๊บ แล้วก็จากนั้นก็วางอีก หนึ่งถัง แล้วก็จากนั้นขุด ซินิตี้แล้วก็ นี่ซินิตี้ นี่ ซินิตี้นะ ซินิตี้ไปเรื่อยๆเลยสุดยอด เป็นน้ำซินิตี้แบบฟรีๆ ไม่อั้นอ่า รู้สึกเหมือนน้ำเท่าหรือไม่เท่าอ่ะ เท่ากันนะน้ำ อ่าต่อไปก็ตรงนี้ แล้วก็ได้ทีเลย โอเคเช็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 ค อ่า เดี๋ยวก่อนนะ โอเคเช็ค แบบนี้ก็ปลูกได้มา ต่อไปเราก็ทุบท็อตออกก่อน มอนเตอร์เกิดเยอะมากเลยมีปัญหาอะไรบ้าง แต่ผมผมต้องจัดการ อืมจานนี้ ก็มานี่เลย ฉันจะปลูกนายให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ปลูกแบบนี้ คือ ง่ายมากนะคะผู้ชมโอ้โห ฝนตกพอดีเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หมดพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามีสแลบอยู่พอไหม เดี๋ยวเราก็ตัดไม้เพิ่มเติม วางสแลบแล้วก็วางท็อตนะครับ พอดี monster เกิดเยอะ โอเคตัดไม้ตรงนี้ได้ ไม้ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปทำมาใหม่ โอ้โห สอง หนึ่ง หมดพอดีเราไปค้าใหม่กัน มันไม่มีปัญหานะครับ เราไม่มีไม้เราก็ไปตัดนะครับ เรามีไม้อยู่ในตัว ประมาณนี้เลย อ่า ชึบ แล้วก็ ชึบ อ่า เข้ามา เดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มเติมตอนนี้ใกล้จะมืดอีกแล้ว แล้วก็รอจนว่ามันจะโตมานะครับผู้ชม วางแบบนี้ไปเลยสุดยอด อ่า ตัดมันลงไป โอเค แล้วก็วางท็อต เพื่อแน่ใจความสว่าง แต่ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องวางตรงนี้ เพื่อแน่ใจความสว่างว่า monster จะไม่เกิดนะ แต่มันยังมีเกิดอยู่นะครับ โอเค ปลูก ปลูกต้นไม้สักหน่อย นี่ในเรายังมีอีกเลย เราก็ดันเอามาปลูก โอ้ยังไม่มืดเลยนะครับผู้ชม ผมก็นึกว่ามืดแล้ว เฮ้ย เห็นไหม ถ้าเราปลูกบางทีจะร่วงน้ำนะครับ เวลาเราเก็บนะครับ มันไม่ดีเลย ไม่ดีเราก็เลยก็แก้วิธีนะครับ ทีนี้ก็ได้เก็บกันอย่างสนุกแล้วนะครับผู้ชม อ๋อ ดินแบบนี้ อ๋อ เราทำ อ๋อ เราปลูกไม่ได้เพราะว่า ยังเป็นแบบนู้นนะครับ อ่า ได้เก็บกันสนุกแล้ว โอ้โห วางท็อตสว่างเกินไป สว่างจนว่ามองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ย มองอะไรมันแสบตาเกินไป เข้าเราก็กำลังจะโตแล้วนะครับ แล้วก็แค่จะเก็บแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่เก็บนะครับ โตไม่ก็สมดุลมาก ดูซิกินอาหารกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปล่าสัตว์มานะครับ หรือว่าเอาสัตว์มาเลี้ยงดี ไปตัดไม้กันก่อนนะครับ อืม ตรงไหนดีเนาะ มันไม่ค่อยมีสัตว์เกิดมาเลยผู้ชม นี่ไงเราก็มีวัวสร้างความหลากหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อน โอ๊ะ ไฟไม่ใช่ โอเคดีนะยังมีน้ำพอสมดุล ก็อย่าเดินไปชนนะครับ ไหนกอง เก็บของสักหน่อย แต่ว่าโอ้โหเหล็กก็มีนะเราน่าเผาจังเลย เผาเหล็กดีกว่าเนาะ อะไรที่เป็นแร่ที่ว่าจะเผาได้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้มาเลย โอเคได้ก้อนหนึ่งใช่ไหม ก้อนหนึ่ง ไม่เป็นไร ได้แค่ก้อนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเผาแร่กันก่อนอ่า เดี๋ยวเผาแร่กันก่อนนะคะผู้ชม แร่เราเผากันตรงนี้นะคะอ่าเสียงอะไรขอไปด้วยนะคะ ใครได้ยินเสียงอะไรขอไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาวางกันอ่าเราเผากันก่อนเรามีถ่านไหม ถ่านก้อนเดียว เหล็กกี่ก้อนโอ้โหก้อน เราน่าจะใช้ลาวาตั้งแต่แรกนะครับแต่เราไม่ได้เอาลาวามา ดูสิถ่านอะไรเยอะมากเลยผู้ชมเอ้ยน้อยนะครับ เอา ฝนตกมืดอีกด้วย อันตรายนะครับ อันตรายอะไรมากๆเลย โอเคเรามานอนกันก่อน อ่า โอเคตื่นเช้ามา โอเครอให้เข้าโตนะครับ แล้วก็ผมเก็บไม่รู้วันไหนนะครับ โอ้ตรงนู้นอะไร เราน่าจะไปสำรวจเหมืองนะครับมันก็เป็นอะไรที่ดีโอ้นี่ไงอ้อย เราค่อยมาเก็บ โอ้นู่นไง เราสัตว์กันก่อนดีกว่าสัตว์มาเลี้ยง ถ้าเราเจอแกะเราเอามาเลยนั่นไงแกะเราเจอแล้วโอเค เราไปหยิบกันก่อนนะครับ โอเค เข้าที่บ้าน หยิบพืชมา ตอนนี้เดียวก็พอนะครับ ก็จะเอาไปล่อสัตว์ได้ง่ายๆชึบชึบชึบ นี่ แล้วเราวิ่งไปก่อนเลยนะครับ เราไม่ได้ทำข้อสัตว์นะครับก็เดี๋ยวเราใส่หลุมไว้ก่อนนะครับ นะสิแกะฉันเห็นนายอยู่ตรงบริเวณนี้ ใช่หรือไม่ นี่ไงนี่ไงมาแกะมานี่สองตัวพอดีเลย มานี่เลยนายมานี่มานี่ ฉันจะเลี้ยงนายเอ้า อย่าลงมานะอย่าลง เราเดินดีๆไม่ดูนะครับ อย่าบอกว่าแกตกไปนะครับ โอเคไม่ตกมานี่มานี่ แล้วเราทำหลุมให้นาย ช่วยกันอาศัย แล้วเราก็จะทำข้อสัตว์มานี่มานี่อ่า ได้แกะสองตัวก็ยังดีไม่มีนะครับ โอเค หลุมนายอยู่นี่กันก่อนนะ นายอย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่มามามา มานี่มานี่ แล้วก็นายดิ่ง ดิ่งลงมานี่เลย ลงนี้ โอ้โห เวลาลงอาเคได้ตัวหนึ่งแล้ว นายจงลงไปกับตัวหนูมา แล้วก็ให้อาหาร อ่า ให้อาหารกันก่อนแล้วเราก็ไปตัดไม้มา โอเค ลูกนายมาแล้ว ให้อาหารวัวกันอีกเช่นเคย โอ้โห ความเหล็กอะไร อือหือ โอเค นี่ถ้าผมทำกรงเล็กน่าจะเยอะแล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อน โอ้โห มีของแรงนะนี่นายนี่ โอ้ของแรง ของแรงนะครับ ของแรงไปยังไงดีวะ ไปแบบนี้เลย บางทีมันจะมาติ้มเรานะครับ damage แรงมากเลย อ่า เรามาเรื่องของเรากัน ตัดไม้เลี้ยงแกะ เราตัดไม้สีขาวนะครับ อ่า ตัดไปเลยนะครับ ไม้ใกล้จะพังแล้วนะครับผู้ชม โอ้โห อะไรมันไวขนาดนี้ ต้องไปเสียอะไรอีกมาใช่ไหม พังแล้ว ถ้ากล่องพังก็เราก็ไปสามารถซ่อมใหม่นะครับ อุ๊ แร่ทองแดง เราน่าสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แร่เจ้าตัวเนี้ย เราไปใช้เพราะว่าบ้านเราเห็นไหม บ้านเราจะมีฟ้าผ่ามาเยอะมากเลยนะครับ ไม่ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้น โอ้โห เยอะมาก น้องหมูเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงนายนะ แต่ว่าค่อยค่อยค่อย แต่ละอีอาแต่ละ อี พี ก็ค่อยค่อยค่อยๆไป นะ ขนแกะเราก็สามารถมีใช้แล้วโอเค ตัดไปนิดหน่อยกับมือก็พอ สุดยอด โอเค เท่านี้พอก่อน กลับบ้านกันเถอะเรา กลับบ้าน อ่า เจอบ้านแสนสุขแล้ว เราไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านเกินไปนะครับผู้ชม โอเค นี่ไงผู้ชมไปกันเลย แค่ตรงนี้นะครับผู้ชม อ่า แล้วเราก็ก่อนนะครับผู้ชม เจอต้นไม้ตรงนี้นี่เราได้ต้นไม้มาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อสวัสดีแก นายกินพืชได้ไหมอ่า นายกินก่อนนะคุณแม่ คุณพ่อโอเค ให้นายมีลูกแล้วก็เดี๋ยวฉันก็จะไปทำกรงให้นายนะ แต่ โอเคพอก่อนแล้วก็ จากนั้นนี่ โอ้โห จัดไปสี่สิบสองอันมาเลย จัดไฟไฟกระพริบโอ้โห สร้างตรงไหนดีอะผู้ชม เราจะไปสร้างตรงนี้กันนะครับ ซึ่งเราจะสร้างพอหรือไม่ เอาก่อนนะครับ นึกกันก่อน สร้างตรงนี้พอไหมอะต้นไม้อย่าเพิ่งโตมา รอขอทำ ไม่ได้อะผู้ชม ขวานเราก็พังไปแล้ว ทำตรงไหนดีอะผู้ชม อ่า โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตทำขวานใหม่ก่อนนะครับ ขวาน เข้ามานี่หน่อยสิขอขวาน ขอเหล็กสามก้อน หนึ่งก้อนขอบใจเด้อ อ่าต้องขอบใจด้วยนะครับเวลาเราเอาของโอ้โหนี่ไง ได้มาแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะนายแก แต่ฉันขอตัดต้นไม้ต้นที่ใหญ่ก่อน มันใหญ่มากๆนี่มันตัดหญ้าลำบากมากเลยนะครับผู้ชม ถ้าเราตัดไม่หมดนะครับมันจะไม่ drop ของมานะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค เชิบแล้วมันก็ drop มาเอง เราทำจากไหนดีอะที่มันยาว โอ้โห เพื่อเราตรงนี้ดีกว่านะครับ กลางคืนจะไม่มี monster ตัวไหนจะมาปนเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เราทำให้กว้างหน่อยนะครับผู้ชม แล้วก็ได้หรือไม่ ทำไหนแล้วอะ โอเค แล้วผมก็จะปักท็อตให้นะครับ บางที monster จะเกิดได้นะครับในนั้น แล้วก็เราพร้อมไปลุยการทดลองมา ฉันขออันนี้หน่อยนะนาย นายอย่าเพิ่งตกใจว่าฉันเอาไปทำอะไร ฉันจะมีเพื่อนแล้วไอ้นายจะมีเพื่อน อ่ะ ขั้นตอนแรกนายต้องมานี่กับฉัน อ่ะ นายมานี่เลย มานี่มานี่ มาทั้งครอบครัวพี่น้อง พ่อแม่นายเลย ตัวสีดำด้วยผู้ชมสุดยอด มานี่กันเลย มานี่กันเลย โอเค สุดยอด อ่า อ่า โอ้แต่มันปนเปลี่ยนกันอีกแล้ว มานี่ มานี่ เอาไม่กินแล้วเหรอ โอเค เอา กินไม่ได้ก่อนนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราให้วัวกันก่อนดีกว่า โอ้โห โอเค โอ้โห กินหมดเลย เหลือแค่กากนะครับ เราจะมาทำกันก่อน โอเค สุดยอด อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้าวเรานะครับ ที่เราโอ้โหรอ โตแล้วนะครับ ก็เริ่มโตหมดแล้ว แต่ต้องรอให้นาน อีก อีกสักประมาณไม่รู้กี่นาทีนะครับ นะ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วแล้วเราไปนอนกันก่อนดีกว่า ไปนอนกันก่อน อ่า โอเค ชิบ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 นอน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  เปียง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  นอนไม่ได้ก็ต้องนอน ฉันไม่อยากไฟกับ monster เพราะ monster นี้มันมาไม่ใช่น้อยนะครับ เยอะจัดจัด แล้ว creeper ก็ระเบิดด้วยนะครับ โอ้โห ผมแล้วนี่ก็กี่ตัว โอ้โห มากี่ตัวเล่นสักหน่อย สวยไหมล่ะบ้านเรา กว่าจะทำมาได้ แล้วเรามาอุดรูที่ว่าไม่เข้าท่ากันก่อน โอเค เราจะขึ้นยังไง เดี๋ยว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 ขอขึ้น นี่ เอา โอเค แล้วดอกไม้นี้จะทำยังไง ย้อมสีดีกว่า ย้อมสีได้ไหม ผมจะให้แกะหมดเลยอ่า จะได้เลี้ยงแกะสีเหลืองนะครับ ตัวผมสีเหลืองแกะก็สีเหลืองบ้านอะไรก็เกือบเหลือง มานี่ ก็นาย ลูกด้วย ลูก หนูต้องเปลี่ยนให้หมดนะหนู หนูกำลังจะโตแล้วนะ เห็นไหม หนูเปลี่ยนแปลงมากหนูกำลังจะโต มากินพืชไปก่อน โอเค โตไหม โอ้สุดยอดเลยได้ลูกมันสีเหลืองด้วย โอ้ย โอ้ย ซอมบี้นะครับผู้ชม ได้ยินเสียงซอมบี้มา อันตรายมาก เดี๋ยวเรามาถอนหญ้าเพื่อเราจะได้รู้ก่อนนะครับ อ่า เพราะเราจะต้องการเมล็ดนะครับเพื่อไปปลูกนะครับ เราไม่ได้เดินทางไปบ้านคุณลุงแล้วนะครับ ไม่รู้กว่าบางทีจะเจเนเรตมานะครับ แน่นอนนะครับ มีเจเนเรตแน่นอนอ่า โอเค เราได้มาแปดอันก็ยังพอ พอดีเลยนะครับผู้ชม เราก็มีอะไรโอ้โหที่ว่าสำคัญ ตั้งสำคัญตั้งเยอะโอ้นี่ไงเข้าเราโต เต็มวัยแล้ว เต็มวัยฉลิวแล้วฉไลแล้ว ลองดูซิว่าโบนิวเราจะมีไหมไม่มีกระดูก โอ้โหกระดูก อันเดียวก็ยังไม่มีเลย เราต้องไปไฟกับ skeleton แล้วนะครับ เท่านี้โตแล้วใช่ไหม เอ้า เสียดายของเลย ไม่โตเลยอ่ะผู้ชม ไม่เป็นไร ก็ต้องหาฟาร์ม skeleton ให้ได้เรา โอ้โห ดูสิ บ้านเราก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะก็อยู่แบบ นี้ไปก่อนนะครับ นะ เราจะได้สร้างฟาร์มอะไร อุ๊ เหมือนตรงนี้มันจะมีเหมืองนะครับ ลองดูก็ลองดู เหมือนเป็นเหมืองใต้น้ำนะครับ อ่ะ ไม่มี อ่ะบางทีซอมบี้จะมาเกิดจากตรงนี้ก็วางทอดให้หมดไปเลย ถ่านก็หมดแล้วนะครับ นี่ไง ดูในเหมืองสิ เหมืองตาลุกันได้ แล้วเรา ไม่เจอถ่าน เรามาเอาหินตรงนี้ด้วย เราก็ไม่ได้ทำเหมืองจากบ้านตัวเองเลยนะ น่าสนใจนะครับผู้ชม เราก็มีที่ให้อาหารอะไรไปแล้วนี่พืชก็เริ่มลงมานะครับ สุดยอดเลย มาฉันให้อาหารนายแค่นิดเดียวก็พอ นะครับผู้ชมก่อน โอเค โอ้ไม่ไฟไหม้เรา ไม่ช่วยด้วย โอเค วันนี้เราจะทำอะไรดี บ้านก็โหอะไรแบบนี้หมดเลย ทำฟาร์มอ้อยอะไรก็แล้ว ติดตามด้วยนะครับผู้ชม ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เราจะทำยังไงกันต่อ ใช่เลย มันต้องมีอะไรที่น่าสนใจ ก็กลางคืนนะครับผมก็ต้องไฟกับ skeleton เช่นเคยนะครับ ขอรอกลางคืน happy ซอมบี้มาฉันจะฆ่านาย โอ้นู่นไงเราเจอ slime ด้วย มืดแล้วนะครับผู้ชม ออกมาหน่อย ฉันจะฆ่านาย ผมนึกว่า creeper แต่แล้วเป็น slime นั่นเอง บล็อกแรกของเรา เราจะไม่ไปที่บ้านนะครับ เดี๋ยว creeper มา นี่ เข้ามานี่สิ โอ๊ะ นี่ ใครสั่งสอนนาย นายเป็นซอมบี้ตัวเล็กนะตัวน้อย นายวิ่งเร็วดูสิ โอ้โห กระตุกด้วย มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่ ทำไมไม่มี skeleton เลยอ่ะ นู่น โอ้โห ไม่ใช่ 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 เป็นแม่มดนะครับผู้ชม แม่มดเยอะมากเลย โอ้โห ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าของ บางคนไม่มีนะครับ ไม่เจอสเกลเลยนะครับ ขอไฟหน่อย โอเค ไหนเอ่ย ไม่เจออะไรเอ่ย โอ้โห เจอแค่ซอมบี้ แมงมุม creeper แล้วก็แม่มด ไฟหน่อย โอเค โอ้โห กล้าตีเราเนี่ยนะฮะนี่ เอ้ย creeper ระเบิด ระเบิดใส่ผมเลย นี่ creeper สร้าง สร้างรูเหมืองให้แล้วนะครับ ขอบใจหลายเด้อเลย เราไม่เจอ skeleton เลยนะครับ โอ้นู่นก็สีเขียว อ่า นี่ เข้ามา แกตายแน่นอน ฉันขอ สังเวยชีวิตนาย นี่ โอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห ตายจนหมด เราเจอแต่ใยแมงมุมเยอะมากเลยผู้ชม นี่หลายตา หลายตา นู่นไง skeleton ตัวเล็ก โอ้โห วิ่งนะครับต้องการมัน นี่ โอ้โห จอตอนย่อย่อ โอ้ย นี่ย่อ โอ้โห ไม่ โอ้โหเลย ดูสิ ตีกันเองด้วย สุดยอด โอเค เราก็ได้กระดูกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ขอลากันก่อน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย นอนกันก่อนเร็ว